สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรื่องของ Competency Conceptual นะครับ วันนี้อยากให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าใจบุคคล 4 แบบ Brain Base ครับ แบ่งบุคคลออกมาเป็น 4 ประเภทจากสมองครับ หากจะมองทางด้านซ้ายมือของท่าน ก็จะมีสีน้ำเงินกับสีเขียว อันนี้จะเป็นสมองส่วนซ้ายโดยปกติเราเรียกว่าเป็นสมองตรรกะเป็น logical นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นสมอง creative ครับ เป็นสมองสีเหลืองแล้วก็สีแดงครับ ข้างบนครับจะเปรียบเสมือนกับเป็นสมองส่วนหน้าเป็นส่วนของ thinking และด้านล่างก็จะเป็นสมองส่วนหลังเป็นส่วนของ feeling นะครับ คนทุกคนครับมีสมองที่ถูกแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วน จริงๆไม่ได้ 4 ส่วนเท่าๆกันนี้นะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้เห็นรูปแบบของบุคคล 4 แบบครับ เนื่องจากว่าแบ่งคุณลักษณะของบุคคลตามสมองของคนเราครับ ขอเริ่มต้นด้วยคุณลักษณะของบุคคลที่เป็นกลุ่มบุคคลที่มักเป็นคนสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะให้ความสำคัญเรื่องของ fact ครับ fact นี้ก็จะเปรียบเสมือนกับใช้สมองส่วนคิด และโดยเฉพาะเป็นเชิงตรรกะนะครับ ก็มักจะเป็นคนที่ชอบเหตุและผล ชอบการวิเคราะห์นะครับ ชอบข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ชอบสิ่งที่เป็นเรื่องของจับต้องได้ ไม่ใช่ส่วนของการคิดแบบมโนนะครับ ถ้าคิดแบบมโนหรือคิดไปข้างหน้านะครับ เราเรียกว่าเป็นสมองสีเหลืองครับ สมองสีเหลืองจะเป็นส่วนคิดเหมือนกันครับ เป็น thinking นะครับ และจะมีส่วนของ creative นะครับ creative จะมองไปเรื่องของ future ครับ มองไปข้างหน้า สมองสีเหลืองมักจะมองเป็นองค์รวม มองข้อมูลที่เป็นแบบบทสรุปนะครับ ใช้สัญชาตญาณครับ เป็นเหมือนกับ sixth sense เล็กๆนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มีการเชื่อมโยงครับ เพื่อสังเคราะห์ให้มีทางเลือกมากขึ้นครับ สมองส่วนสีแดงจะเป็นบุคคลที่ใช้ส่วนของ feeling และมีส่วนของ creative ครับ feeling creative ก็คือมีความสร้างสรรค์ออกไป งั้นคนที่มีสมองหรือเป็นคุณลักษณะของคนที่เป็นสีแดง มักจะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของผู้อื่นนะครับ จะเป็นคนที่ sensitive ไวเรื่องของความรู้สึก มองความเป็นส่วนตัว มองความรู้สึกที่เป็นเรื่องของสัมผัสได้ เป็นส่วนของการใช้อารมณ์ อารมณ์ไม่ได้เรื่องของโมโหนะครับ อารมณ์เป็นเรื่องของการจับ feeling ของคนได้เร็วครับ ให้ความสำคัญด้วย ความรู้สึกเป็นหลักนะครับ และ ส่วนบุคคลกลุ่มสุดท้ายจะเป็นสมองสีเขียวครับ ก็จะเป็นส่วนของ ไม่ต้องการความเสี่ยง เป็น feeling ครับ แต่เป็น feeling ที่มีเหตุและผล ก็เลยจะมุ่งเน้นเรื่องของขั้นตอนนะครับ การจัดรูปแบบที่ชัดเจนรายละเอียดนะครับ มีการวางแผนล่วงหน้านะครับ ถ้ามองบุคคลที่เป็นสีน้ำเงิน จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นครับ เป็น significant มีความเชื่อมั่นในตัวเองเพราะอะไรฮะ เพราะเขาผ่านการวิเคราะห์ เขาใช้ข้อมูลเป็นหลักนะครับ ก็มักจะตรงข้ามกับคนที่เป็นคนสีแดงครับ สีแดงมักจะใช้ความรู้สึก แคร์ผู้อื่น เป็นการให้ความสำคัญที่บุคคลนะครับทำงานเป็นทีมมากกว่าทำงานส่วนตัวนะครับงั้นผู้บริหารส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงิน ก็มักจะ ถามเหตุและผล พนักงานส่วนใหญ่โดยบทบาทก็มักจะเป็นสีแดง เวลาคุยกันก็จะไม่ค่อยเข้ากันไงครับ สีเหลืองครับมักจะเป็นฝ่ายขาย ฝ่าย marketing มองไปข้างหน้า มองแบบองค์รวม มองภาพที่จะเกิดขึ้น ก็มักจะติดขัดกับส่วนของบัญชีการเงิน หรือแม้กระทั่งส่วนของ Engineering ซึ่งมักจะยึดกฎมาตรฐานระเบียบขั้นตอนนะครับ เพราะว่าคนสีเหลือง จะเป็นคนที่ต้องการทางเลือกครับ มีทางเลือกเสมอ คนสีเขียวมักจะเป็นคนที่ไม่ชอบ take risk นะครับ ไม่ต้องการความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเขาต้องการความ ชัดเจนในเชิงของรูปแบบขั้นตอน งั้นหากเราเข้าใจบุคคลทั้ง 4 แบบนะครับ จริงๆแล้วตัวเราล่ะครับ สามารถเป็นทั้ง 4 สีหรือ 4 แบบได้ เพียงแค่ว่าเรามี dominant dominant คือจุดเด่นที่เรามักเป็นคนสีนั้น ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจว่า อ๋อ เราเป็นคนสีนี้ และเราคุยกับคนอีกสีหนึ่งอยู่ งั้นไทป์หรือรูปแบบความคิดอาจไม่เหมือนกัน ตรงจุดนี้จะทำให้เราเกิดความเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นว่า อ๋อ เขาเป็นคนอีกแบบหนึ่ง เพราะเขาใช้จุดเด่นในเรื่องของ dominant ตรงนี้ครับ จริงๆก็จะมีน้ำเงินเข้ม เหลืองเข้ม เขียวอ่อน อะไรพวกนี้อยู่ เป็นเรื่องเฉดด้วย และหรือขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ด้วยนะครับ บางคนอยู่ในที่ทำงานด้วยบทบาทเขามักจะเป็นสีน้ำเงิน แต่พอเขาไปเที่ยวกับครอบครัว เขามักจะเป็นคนสีแดง กินอะไรไหมลูกนะครับเนี่ยแล้วสถานที่นี้เที่ยวน่าเที่ยวนะ จริงๆ โอ้โห สัมผัสบรรยากาศดีมากเลยครับ เห็นไหมครับ พอเขาเปลี่ยนบทบาท เปลี่ยนเหตุการณ์ เขาก็อาจจะเปลี่ยนสีได้ครับ ดังนั้นเราเรียนรู้เพื่อเข้าใจว่าที่เราเกิดคอนฟ lict กับบุคคลอื่น อาจจะมาจากการที่เราใช้ไทป์หรือสีของเราชัดเจนเกิน ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นสีตรงข้ามหรือสีไม่เหมือนเรา หรือไทป์ที่เขาแสดงออกมาไม่เหมือนกัน งั้นการที่เราเรียนรู้และเข้าใจบุคคลทั้ง 4 แบบ ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่น สามารถใช้ในการสื่อสาร ใช้ในการพูดคุยประสานงาน และช่วยกันแก้ปัญหาและตัดสินใจได้ เพราะคนแต่ละไทป์ก็จะมีจุดเด่นของตัวเอง ปัญหาหนึ่งปัญหาอาจจะต้องใช้ลักษณะของการใช้ข้อมูล แล้วก็คำนึงถึงผลกระทบกับบุคคลด้วย สีแดงกับสีน้ำเงินเคยคอนฟ lict กัน หากมาใช้ร่วมกัน ก็อาจจะทำให้ส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ครับ งั้นอยากให้ท่านเรียนรู้และเข้าใจบุคคล 4 แบบ ตามลักษณะของแต่ละบุคคล เพียงแต่ว่าให้เชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอด และเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอด เราสามารถปรับได้ หากปรับซึ่งกันและกันก็จะทำให้สีนี้กลมกลืนกันครับ อยากให้ท่านได้นำไปประยุกต์ใช้ครับ เพื่อรู้จักตัวเองและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ